ไอ้เหี้ย มึงรถล้มมานะเพื่อนมึงยังขี่รถอีกเหรอ
โอ้ยบรรยากาศ ดีจังเลย เอ้าถ่ายคลิปอยู่ลืมสวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับ Spiderx1 คนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือวันนี้ผมจะพาทุกคนออกไปขี่รถเล่นหรือว่าไปแซดรถกันหน่อยนะครับก็คือหลังจากที่ย้ายมาอยู่บ้านได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยขี่ไปใกล้ๆยังไม่ได้ขี่ไปเลยนะก็เลยรู้สึกเซียนคันเร่งอยากเอา CBR ไปแซดสักหน่อยตอนนี้ก็คือเพิ่งเลิกเรียนนะทุกคนเพิ่งกลับมาบ้านเลยรู้ไหมตอนผมไปมอผมขับรถอะไรไป ไอ้ผมขับ GT 125 ไปรู้ไหมทำไม CBR ก็กินน้ำมันรถยนต์ก็กินน้ำมันแล้วรู้ไหมน้ำมันมันแพงแค่ไหนก็เลยต้องเอาตัวที่ประหยัดที่สุดไปนะครับนั่นก็คือไอ้นี่แหละก็นั่นแหละเหตุผลที่รู้สึกเซียนคันเร่งก็คือแบบไม่ได้ขับไอ้นี่ไปมอเลย ขับแต่ไอ้คันเล็กไปโอเคก็เดี๋ยวแต่งตัวแล้วก็พาไปแซดกันเลยไป let's go
เอาวอร์มเครื่องกันหน่อยดีกว่า ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านเท่าไหร่เพราะว่า เหมือนซอยผมจะเป็นคนทำงานกันมากกว่า จะมาอยู่ช่วงประมาณ5 โมง <laughs> นี่ก็สตาร์ทหน่อยละกัน ป๊าดน้ำมันก็จะหมด แต่หมู่บ้านผมดีนะเพิ่งย้ายมาอยู่รู้สึกว่าสงบดี ตรงนี้ก็หลุมโคตรเยอะเลย ผมอยากให้เขามาแก้ไขมากเลยเวลาคนเขาเมาๆอะไรเงี้ยแล้วมันขี่ตกหลุมปุ๊บแม่งกระเด็นลงคลองเลยเนี่ย น้ำ แต่วันนี้ผมก็กลัวฝนตกอยู่แต่ใจก็อยากไป ไม่เป็นไรหรอกตกเราก็เตรียมตัวรับมือละ วันนี้ผมเอากระเป๋ากาดมาเพราะว่าคิดว่าอาจจะมีฝนตกแน่นอน กระเป๋ากาดมันยังกันฝนได้อยู่กล้องก็จะไม่เปียก แต่ผมมาอยู่นี่ก็อย่างที่บอกเลย ราคาบ้านถูกนะ แต่เสียตรงเราต้องเติมน้ำมันเพิ่มขึ้น จากปกติเราอยู่ใกล้ๆใช่ไหมคอนโดกับมอผมอะ อยู่ใกล้กันเลย แค่300 เมตร ผมก็แทบจะไม่ต้องเติมน้ำมันเลย แล้วพอผมมาอยู่เนี่ยผมต้องเติมน้ำมันแบบหลายคันมากรถเล็กรถใหญ่แล้วก็บิ๊กไบค์เวลาจะออกไปขี่ทีนึง แล้วบิ๊กไบค์ตอนนี้เติม100ได้แค่2 ลิตรเองอะ2 ลิตรนี่คือขี่ได้60 โลเองมั้ง60 โลก็หมดแล้วอะ เชี่ยน้ำมันแบบแพงจัด ถึงถนนเส้นหลักแล้วไปแซดกัน แต่พอออกมาทางนี้ก็มีเสียวๆบ้าง <laughs> อยู่ใกล้ๆกับโรงพักพอดีเลย แต่ก็ไม่น่ามีอะไรหรอก โอ้ โคตรแรง โอ้ยเราตำรวจอยู่ข้างหน้าอีกแล้ว น่ากลัวจัด ไปแล้ว เดี๋ยวแวะเติมมันแป๊บหนึ่ง ผมว่าถ้าไม่เติมก็น่าจะหมดแหละ เพราะมันกระพริบมา5 โลแล้วแต่จริงกระพริบมันก็อีกหลายโลนะกว่าจะหมดแต่ก็เติมเพื่อความมั่นใจดีกว่าเพราะว่าผมเคยน้ำมันหมดกลางมอแล้ว แล้วแม่งวุ่นวายชิบหาย95ผมเติมได้ 2.5 ลิตรเองทุกคน เป็นอะไรที่ปวดหัวมาก วิ่งแป๊บเดียวก็หมดละถ้าเราออกทริปช่วงนี้จะเป็นยังไงวะเนี่ยน้ำมันจะแพงขนาดไหนแต่เราก็ออกมาแล้วไม่ใช่หรอวะหรือว่าช่วงนี้มันน้ำมันแพงกว่าเดิม แต่วันนั้นไปออกทริประยองอ่ะขี่ไปกลับใช่ไหมผมหมดไปเกือบพันโอ้โห โอ้ย มีตำรวจอยู่ข้างหน้าของเรา ไปแล้วครับพี่ไปแล้วครับ คันนี้เดิมๆทุกอย่างครับพี่ไม่มีอะไรผิดกฎหมายครับ โอ้รู้สึกเลยกลิ่น เด็กบียูรู้กันทุกคนครับกลิ่นนี้ มันเป็นกลิ่นโรงงานบดกระดูกนะ ซึ่งบอกเลยว่าโคตรเหม็น กลิ่นจะมาประมาณทุกเย็นๆ ดมจนเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เดี๋ยวผมไปหารุ่นพี่ก่อนแป๊บนึงนะ แล้วก็ค่อยวนกลับมามอ ปกติยางลมหมดเหรอครับ
ไม่เติมไหม
เคยยางแตกวะครับ
ยางแตก
เคยวะครับ <laughs> พี่นำเลย เดี๋ยวนี้โอ้จบแล้วหมดภาพพจน์หล่อ มาหมอแล้ว แหมถ้าผมมีดูคติขับเนี่ยผมคงจะใส่ขายาวมั้ง <laughs> ขาสั้นไม่น่าเหมาะ แต่พี่แกอยู่แถวนี้ไง ก็เลยเหมาะ โอ้ยโคตรแรง ทำไมดูคติคันนี้ไม่กลัวลูกระนาดเลยครับ เก็บทุกลูก เดี๋ยว มันรถล้มมามันเย็บ7 เข็มมันยังมาขี่รถอีกเหรอ ไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยว มึงรถล้มมานะเพื่อนมึงยังขี่รถอีกเหรอ โคตรซ่า โอ้นี่อะไรวะเนี่ย R7 มีแต่คนทำท่อมีแต่คนทำโอ้โหดูดิคนรถล้มมานะครับไอ้ฟ้า ADV ของเรา <laughs> ยังซ่ายังไปขี่รถอีกเหรอ
ให้กูอินเสิร์ตรูปให้ไหม
เอาไปอินเสิร์ตรูปมา โอ้เยอะ
ตอนนี้ก็อยู่หลังมอนะครับมากัน4คันรถใหญ่1คันแล้วดู <laughs> เขาเนี่ย
ผู้บาดเจ็บครับ
ผู้บาดเจ็บที่ผมบอกตอนแรกนะครับว่ามีผู้บาดเจ็บคนหนึ่งผมก็ไม่คิดว่าเขาจะมานะครับแล้วเขาก็มาครับแล้วมันก็ยังขี่รถได้ด้วย <laughs> Amazing
ยังขี่รถได้อยู่
ไอ้โอ้เหตุการณ์เป็นไงครับวันนั้น
ไม่อยากจะเล่าแล้วขำตัวเอง
เอาขำตัวเองอ่ะ <laughs> มีแต่คนหนึ่งเขารถล้มแล้วหงุดหงิดเนี่ย
ใช่ป่ะแต่เราต้องขำไว้ก่อนเราไม่เศร้ารถมันอะไรหาได้คนมันหาไม่ได้ไง
อ๋อ
กูหลอกไปงั้นแหละเหี้ยกูเสีย
แล้วนี่เปลี่ยนอะไรยัง
อะไรเหรอก็เพิ่งไปล้างแผลมาวันนี้
เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนแล้ว
เสียงมึงแหบหรือว่ามันซึมอยู่หรือว่าอะไร
มันไม่ได้ซึมหรอกอยากได้รถใหม่
อ๋อ ไอ้นี่ไอ้ฟ้านะครับ ADV ล้มไป
รีวิวไปตอนนั้นด้วยที่ว่าจะขายรถ
เพิ่งรีวิวจะขายรถไปที่มันเอาไปล้ม
คือมันเหมือนขึ้นสูงขึ้นเลนถนนมันสูงขึ้นนิดนึงแล้วเราเบรกแล้วเนี่ยล้อเหมือนเราลอยนิดนึงใช่ป่ะแล้วเราเบรกมันเบรกบนอากาศอ่ะ กลายเป็นว่าตูม
ตุ้มเลยโอเคมาดูคันแรกกันวันนี้07มา1คัน650 2คันไอ้เหี้ย0 R7 ดีกว่าเหี้ยไหนคิงสตาร์ทให้พี่ฟังหน่อยสิขออนุญาตสตาร์ทได้ไหมฮะ <laughs> อยากฟังเสียง R7 อ่ะ
แต่คนรอบข้างเขาน่าจะหมั่นไส้แล้ว
เอาสตาร์ทพอสตาร์ทพอไม่ต้องเบิ้ลเท่าไหร่อยากได้ยินเสียงไม่ค่อยได้ยินเสียง R7 เลยนะ นิดนึงขอนิดนึงนิดนึง เฮ้ย
เออ
อ๋อแข่งบอลกัน
ไม่รู้
<laughs> เอาชิบหายแต่คอท่อสวยมากเลยอันนี้คอท่ออะไรอ่ะพี่ ไดสีเหรออ๋อมันเลยเป็นงี้ โอ้สวยเวอร์เข้ากับรถเลยดำกับฟ้า V4 ดังไหมครับ V4 ดังไหมฮะ
ไม่ดัง
ไงS1000มา
เฮ้ยวันนี้มีแต่สปอร์ต วันนี้สปอร์ตมาเลยครับ
สปอร์ตเลยฮะ
กรุงเทพ S1000 คันเนี้ย
จริงเลยจริง
โนหนึ่งแล้วโนหนึ่งคันเดียวในนี้
มี S1000 คันเดียวไง
ใช่ตอนนี้มี S1000
ไอ้เจ๊ แล้วคันเนี้ยคันนี้ดังไหมนะ
คันนี้ดังกว่าเยอะเลย
เหรอ
คันนี้ดังจากหน้ามออย่างท้ายมอ
โอ้ย
ตดทีนี่ ขี้เถอะครับ
One hour later.
โอเคครับตอนนี้ก็กำลังจะกลับฮะโอ้ยมีแต่ตัวพันนะครับมีแต่ตัวพันมีแต่ตัวพันรถยนต์ก็พัน <laughs> มีแต่ตัวพันโอ้ปวดหัว ปวดหัว ล้อลอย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  แต่ผมว่าวันนี้คนน้อยนะแทบจะไม่มีคนเลย เพราะปกติเนี่ยเราจะเห็นแบบรถซิ่งเต็มหลังมอแล้วใช่ไหมแต่วันนี้เงียบมากเลยอะ รู้ว่าเขากลัวฝนตกกันวะ แต่ก็ดีอะฝนไม่ตก ถ้าฝนตกนี่แย่เลย โอเค เฮ้ยอยากอัพตัวพันบ้างแล้วว่าดูประกบข้างอย่างเงี้ย มันทำให้ผมเป็นกิเลสเนี่ย โอเคก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับเดี๋ยว EP นี้ ไปละ บาย